เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Creatures of Sonaria กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงอัปเดตใหม่ แต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Role Limited ทั้ง หก ตัวนั่นเองนะคะ ว่ามีวิธีการได้รับยังไงบ้าง แล้วก็มาทำความรู้จักกัน แล้วก็เอิ่มราคาที่เราเสียไปเนี่ย <laughs> เราเสียไปเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าตัว Role Limited เนี่ยมันคืออะไร ตัว Role Limited นะคะจะเป็น creature ที่คนที่มียศนั้นๆเนี่ยจะได้มานะคะ ก็คือผู้เล่นทั่วไปจะไม่สามารถเทรดได้นั่นเอง ถึงแม้จะแบบว่าโดนเทรดเข้าตัวแต่เราจะไปเทรดต่อกับคนอื่นเนี่ยไม่ได้นะคะ ซึ่งคนที่มียศนะคะจะได้เจ้าตัว Role Limited ประจำยศเนี่ยเอ่อเป็นเดือนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบว่าถ้าเกิดว่าใครกำลังตามหาหรือว่าตามซื้อพวกนี้อยู่เนาะ ก็จะมีช่องทางการติดต่อของบุคคลเหล่านี้อยู่นะคะ ก็คือห้อง Discord ของเกมนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครตามหาพวกนี้อยู่ก็จำเป็นจะต้องมี Discord เนาะ หรือว่าคือถ้าเกิดว่าเราไปเสี่ยงดวงหาเอาในโลกเทรดนี่เราว่ามันยากอยู่นะคะ ไปหาที่ Discord แล้วก็ไปดูไบโอของคนคนนั้นนะว่าเขาขายเท่าไหร่ หรือว่าเขายอมรับ ดี เอ็ม ในการแบบว่าเสนอซื้อหรือเปล่า อันนี้ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปทักของคนที่เขาเอิ่มปิดรับ ดี เอ็ม เอ่อ แบบว่าขอซื้ออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโดนเมินทันทีนะคะ เราก็จะรอศูนย์เปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วคือตัวพวกนี้นะคะ คือราคามันไม่แน่ไม่นอน มันแบบว่ามีราคาสวิงอยู่ ก็บางคนอ่ะอาจจะเทรดพวกนี้แบบว่าให้ฟรีก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเทรดพวกนี้ในราคาที่สูงหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเอ่อซื้อในแบบไหนนะคะ ก็เลือกคนซื้อเอาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปที่ตัวแต่ละตัวกันเลยนะคะ เริ่มมาที่ aereis กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Role Limited ตัวแรกของเกมเลยนะคะ ซึ่งวิธีการได้มานั่นคือคุณจะต้องเป็นเอ่อ Content Creator ของเกมนะคะ หรือว่าผู้สร้างคอนเทนต์ของเกม ไม่ว่าจะสร้างในแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมียอดถึงจำนวน คุณแบบว่าไปกรอกใบสมัครนะคะ เขาก็จะดูว่าเอิ่มเกณฑ์ในการสมัครเนี่ยตรงหรือเปล่านะ พอได้รับเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะสามารถได้รับ aereis มานะคะในแต่ละเดือนนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว aereis นะคะ ในราคาเห็ดจะราคาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเค หรือว่า สองหมื่นห้าพัน นะคะ ซึ่งจะถูกที่สุดในบรรดา Role Limited เลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มสะสมก็น่าจะเริ่มสะสมตั้งแต่ตัว aereis ไปก่อนนะ เป็นตัวแรก แต่ราคานะคะอาจจะมีมากกว่านั้นหรือว่าอาจจะมีถูกกว่านี้ก็ได้นะคะ อันต้องหาคนขายเองนะว่าจะอยากได้คนขายราคาประมาณเท่าไหร่ ตัวต่อไปนะคะก็คือ owa'stryrus นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสำหรับนักแปลภาษาของเกมนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะราคาประมาณ ประมาณแสนนะคะ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะสำหรับที่เราซื้อมานะ เราซื้อมาในราคา แสนสามหมื่นประมาณนั้นนะ ซึ่งก็แพงอยู่
ตัวถัดไปก็คือ somnia elus นะคะที่
ราคาเนี่ยสวิงค่อนข้างสูงมากนะคะ ก็จะมีตั้งแต่แบบ ฟรีจนถึงราคาห้าแสนเห็ดเลยนะ ซึ่งห้าแสนเห็ดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแบบ <laughs> มันเยอะ มันเยอะมาก แค่หนึ่งแสนมันยังรู้สึกแบบ มันยังรู้สึกเยอะเลยอะ เข้าใจปะ ก็คืออันนี้เราต้องหาคนเทรดดีๆนะคะ คือบางคนเนี่ยเขาก็จะเทรดกับ creature แบบหลายๆตัวแบบ creature ตัวนี้เป็นจำนวนห้าร้อยตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าคนที่เราเทรดได้เนี่ยก็คือเอ่อเราเทรดมากับสองเคเดคูแล้วก็ หนึ่งยูสุนะคะ ก็คือเราทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้ว <laughs> เป็นคลิปเอ่ออัดตอนเทรดเนาะ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะก็คือ
etheralotus
ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ได้รับเมื่อเราเนี่ยเป็น staff ของ Discord Server นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเหมือนแอดมิน Discord หรือว่าแบบผู้ดูแลอะไรเงี้ยก็เราก็จะได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเห็ดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้ ส่วนที่เราได้มานะคะ เราซื้อมาในราคาแสนห้าหมื่นเห็ดประมาณนั้นเนาะ ซึ่งแพง <laughs> แพงอยู่ แล้วก็ตัวถัดไปนะคะก็คือ verza ตัวนี้นะคะเราจะได้รับเมื่อเราเนี่ยเป็น recognized artist นั่นเองนะคะ ก็คือคือออกแบบตัวละครให้เกมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นเขาขายกันราคาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆเนาะ ซึ่งตัวนี้เราเอ่อซื้อมาในราคาแสนหนึ่งนะ แล้วตัวถัดไปนะคะก็คือ sigmatox นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ Role Limited ตัวที่สองที่เข้ามาต่อจาก aereis นะ ตัวนี้นะคะราคาประมาณเอ่อประมาณหนึ่งแสนกว่าๆเนาะ ซึ่งเอ่อตัวนี้เราได้มาตอนน้องออกมาใหม่ๆ เราก็เลยได้มาในราคาที่ถูกหน่อยก็คือ หกหมื่น นั่นเอง ประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะจะได้รับมาจากคนที่เป็น tester หรือว่าผู้เอ่อทดสอบเกม ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นในช่วง beta นะคะ จะเป็นอันนี้เนี่ยจะเป็น tester ที่หมายถึงแบบ tester ที่ test ระบบเกมก่อนอีเวนต์จะออกหรือว่าแบบก่อนตัวใหม่จะออกประมาณนี้นะ
ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยนะคะ สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราตอบได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปตอบนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย